สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มิค บรมวุฒิยอมรับนอกใจเบนซ์ พรชิตาจริง เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับคู่รักมิค บรมวุฒิกับเบนซ์ พรชิตา พร้อมด้วยทายาททั้ง 3 คนน้องพริมน้องปรางและน้องเปรม โดยพ่อมิคแม่เบนซ์มักจะโชว์โมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกๆทั้ง 3 คนให้แฟนๆได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดพ่อมิคก็ได้ออกมาเผยภาพครอบครัวแบบพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกพร้อมกับเขียนข้อความว่า คนแรกที่นอกใจภรรยาก็คือคนนี้เลยครับพี่ปริมบุตรสาวคนโตของพ่อคนนี้พ่อรักหนูนะ วันเกิดปีนี้แค่นั่งกอดบุตรพ่อก็มีความสุขมากๆแล้ว คนที่สองที่นอกใจภรรยาครับก็คือคนนี้เลย พี่ปรางบุตรสาวคนกลางคนแสบขี้อ้อนของพ่อคนนี้พ่อรักหนูนะวันเกิดแค่พ่อได้อยู่ได้กอดพ่อก็มีความสุขมากๆแล้ว และมาถึงคนที่สามที่นอกใจภรรยาก็คนนี้เลยครับ น้องเปรมบุตรชายคนเล็กของพ่อคนนี้พ่อรักเปรมนะบุตรคือความสุขของพ่อนะ และท้ายที่สุดนี่คือดวงใจทุกดวงของพ่อมิคครับขอบคุณภรรยาสุดที่รักที่ดูแลลูกๆทุกคนเป็นอย่างดีพ่อรักแม่นะคะ รักลูกๆทุกคน ขอให้เรามีความสุขอย่างนี้ตลอดยิ่งๆขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ